สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่อง ดาบพิฆาตอสูร เดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ หนังเข้าฉายวันที่ เก้า เดือนพฤศจิเดือนธันวาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นหนังแอคชั่น adventure แล้วก็แอนิเมชันนะครับ ความยาว หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาที สำหรับผู้กำกับนะครับ ก็คือฮารุโอะ โซโตซากินะครับ นักแสดง นัตสึกิ ฮาเนะ โยชิซุกุ มัตสึโอกะ แล้วก็ฮิโรชิโมโนะ เรื่องย่อนะครับ kimetsu no yaiba หรือ มูเกนเรนชาเฮน หรือดาบพิฆาตอสูร เดอะมูฟวี่ ในตอนนี้เป็นเรื่องของศึกรถไฟสู่นิรันดร์ เรื่องราวที่ต่อเนื่องทันทีจากฉบับอนิเมะซีรีส์ เมื่อกวนเพื่อนของทั้งทันจิโร่และเนซึโกะ ได้รับภารกิจให้ไปสืบสวนหาสาเหตุการหายตัวของผู้คนบนขบวนรถไฟสู่นิรันดร์ พวกเขาจึงได้รู้ว่าบนขบวนรถไฟลำนี้มีอสูรทรงพลังซ่อนตัวอยู่ แต่คราวนี้พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กันตามลำพัง เพราะเสาหลักแห่งไฟเรนโงคุได้เข้าร่วมศึกด้วย นี่จึงกลายเป็นการต่อสู้เพื่อช่วยเหลือคนบริสุทธิ์บนขบวนรถไฟแห่งฝันร้าย ที่จะนำไปสู่เรื่องราวต่างๆที่แฟนๆฉบับมังงะยกย่องให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สนุกที่สุดของซีรีส์อนิเมะชุดนี้ ใครที่กำลังรอภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ อดใจรอไม่นาน สามารถพบได้แล้วในโรงภาพยนตร์นะครับ สำหรับความรู้สึกของผมหลังจากได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ผมเนี่ย
以上の人が行方不明となっている。
ไม่เคย
数名の剣士を送り込んだが。
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย ใช้คำว่าไม่เคยดู ในเรื่องในส่วนของอนิเมะหรือแมงก้าเลยนะ กับของการ์ตูนเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเป็นลายเส้นการ์ตูนแมงก้าหรือเปล่า แต่ว่าอนิเมะเนี่ยผมไม่เคยดูเลย เพราะฉะนั้นผมจึงดูหนังเรื่องนี้เป็นรอบแรกและก็เป็นครั้งแรกด้วย ตัวละครก็ไม่เคยดูเลย แต่ผมเห็น เอ่อ มีโพสต์ของ อ่า เรียกว่าคลิปของ Viewfinder นะ เขาพูดไว้หลายรอบเหมือนกัน แล้วก็มีหลายประเด็นเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกับใน YouTube เนี่ยก็จะมีหลายๆสำนักหลายๆเจ้านะ ที่เขาพูดถึงหนังการ์ตูนเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของพากย์ไทย ซึ่งพอผมเข้ามาดูแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องพากย์เนี่ยผมก็โอเคนะ ผมก็รู้สึกว่าที่ดาราเข้ามาพากย์ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไร แล้วเขาก็ไม่ได้พากย์ตัวเอกอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เสียงมันก็นั้นน่ะจริงๆน่าจะพากย์มาหลายเรื่องแล้วมั้ง แต่ว่าเรื่องเนี้ยผมฟังดูแล้วก็โอเคนะ เพราะเขาไม่ได้พากย์ตัวเองไง เอ่อส่วนเรื่องตัวงานนะครับ ตัวภาพ ภาพนี่คือโอเคมาตรฐานดีของญี่ปุ่น ซาวต่างๆที่ใช้ในหนังก็ทำได้ดี ดีเลยแหละ สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะดึงดูดให้คนเข้ามาดูนะ น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากอนิเมะนี่แหละ อย่างผมไม่เคยดูอนิเมะมาก่อนใช่ไหมแต่ผมมาดูหนังเรื่องนี้ก็ตัวการ์ตูนและละครผมก็ไม่รู้จัก ผมรู้จัก ผมก็รู้แค่ว่าโอเคมีกวน สามตัวหลัก สามบวกหนึ่งนี่ครับ เป็นทีมล่าอสูร มีเจ้าเสื้อเขียวมีเจ้าหัวเหลืองเสื้อเหลืองแล้วก็มีเจ้าหัวหมูป่าแล้วเสื้อเขียวเนี่ยเขาก็พก กล่องอะไรที่ใส่ปีศาจผู้หญิงมาด้วย เห็นว่าเป็นน้องสาวแต่ก็เป็นอสูร เนี่ยครับแล้วก็ขึ้นมาพบกับ ไอ เสาหลักแห่งไฟอ่ะ พอขึ้นมาเจอกับเสาหลักแห่งไฟแล้วเรื่องก็เริ่มเดินแล้ว ตอนแรกเริ่มมันก็เป็นมาตรฐานของหนังญี่ปุ่นทั่วไปอะนะอนิเมะญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้แหละแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยคือบท บทพูดบทบทสนทนามันเนี่ย ช่วงที่มันเหมือนในตัวอย่างนะครับเราก็จะเออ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 ก็โอเค มาตรฐานงานภาพมันดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตัวเนื้อเรื่องอ่ะไอ้ที่เหมือนในตัวอย่างเราก็โอเคเฉยๆอะ เราไม่ได้เป็นแฟนตัวยงไง แต่พอองค์สององค์สามเฮ้ยโหเข้าท่าว่ะผมชอบ คืออะไรที่ไม่มีในตัวอย่างเนี่ยผมชอบหมดเลย ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีแล้วก็ จริงอยู่ว่ามันอาจจะดำเนินตามขนบของหนังญี่ปุ่นนะแต่เราดูแล้วเรารู้สึกสบายใจอะเราดูแล้วเรารู้สึกเออ เราเชื่อ นี่แค่ดูแค่ประมาณ รอบแรกและไม่ถึงสองชั่วโมงเอง ยังรู้สึกได้เลยเพราะฉะนั้น ไม่แปลกที่เขาจะมีแฟนคลับเยอะและอย่างรอบนี้ผมไปดูที่สุราษฎร์นะครับที่โรงสาไทย คนเยอะนะคนดูครึ่งโรงเลยแหละค่อนโรงอ่ะ เออเที่ยวสองทุ่ม ดีอะครับน่าจะเป็นหนังที่ เอฟ ซี เยอะนะ ใครที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วชอบตรงไหนเนี่ยบอกผมไว้ใต้คลิปหน่อยนะ แล้วก็ตัวละครหลักสามตัวเนี่ยเขามีบทบาทอะไรมั่งอ่ะ เห็นบอกว่าคนที่พากย์เป็นดาราคนดาราที่พากย์ก็เป็นตัวเอกเหมือนกันนะที่เป็นสายฟ้าครับเออ ใครรู้บอกผมหน่อยนะ บอกไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าโพสใน Facebook ก็ได้ รวมๆแล้วผมชอบนะหนังเรื่องนี้สนุกดีแล้วก็ ผมชอบงานภาพ